เขาจะเอาใส่มาพันๆๆเขาก็สิปิ้งเนาะ
แม่น หอมได้
ปิ้งแบะใส่เกี๊ยวตีน
นี่ไป เอาโต๊ะนี้เป็นยังไง
อ้ายเพิ่นเว้าให้ฟังว่า ห้องพัดลมนั่นเจ็ดสิบพันครับ คันเป็นห้องสองชั้นนั่น แสนแปด
แม่นแสนแปด
ห้องแอร์คือกันเนาะแสนแปด
นั่นแหละ
แต่ว่าตัวนี้ก็ คือมาเร็วแท้
เอาอยู่ในห้างนี่
โอ้อยู่ใกล้นี่บ่
มาแต่กินกาแฟ
โอ
กินกาแฟอ้ยู่เพื่อน
เอาเอาอยู่บ่ซะเอาอยู่บ่
เอาเรื่องในรถ
โอ้
เอา
นี่แหละครับทุกๆคนครับอ่าเพิ่นเป็นแฟนคลับครับเพิ่นก็แบบก็ทักทายกันในเพจนั่นแหละครับเพิ่นก็คอมเมนต์กันหยังมาเรื่อยๆนะครับสองคนนี่ เฮ้อผู้บ่าวน้อยเอาหยังอยู่บ่
ยันรถ
เฮ้อ
ยันรถไอ้ยันผ้าแตกกินนี่
ก็ ไปทุกๆคนครับก็นั่งลมนั่งคุยกับไอ้จอยครับฝนตกครับก็คุยกันโดนเติบเพิงเติบบ่น้อยก็จนมาเล่นน้ำฝนแล้วครับทุกๆคนครับเพิ่นก็ชวนกินข้าวกินน้ำครับทุกคนครับชวนไปเฮือนมาเฮือนไปเฮือนมาซ่านครับอ่าเพราะว่าโดนๆได้มาเทื่อนึงเพิ่นว่าบัดสิว่าบ่ฮู้เฮือนฮู้ซ่าน <laughs> นี่แหละครับทุกๆคนครับ การต้อนรับขับสู่ครับมิตรภาพของพี่น้องทางสปป.ลาวครับทุกๆคนครับก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะผมไปแต่ละหม้องแต่ละบ่อนส่วนมากก็เพิ่นสิเป็นแนวนี้เดะคันเห็นหน้ากันปุ๊บนี่เพิ่นสิชวนกินข้าวกินน้ำสิแบบสิชวนไปเรือนไปซานจั่งซี้นะครับทุกๆคนครับ <laughs> ก็ ตอนแรกก็ว่าสิบ่ไปดอกครับไปๆมาๆก็เอ้าก็โดนๆเทื่อได้พ้อกันเนี่ยจักมื้อใดมื้ออันนี้จักสิได้มาแวะกันยามใดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็ไปเบิ่งฮู้เรือนฮู้ซานครับบัดห่า
มื้อนี้ ผู้เพิ่นผู้ซ่านก่อน
นั่นก็พอได้มาแวะมาหยังมาถามข่าวถามคราวพอได้เป็นพี่เป็นน้องกันไปในอนาคตครับทุกๆคนครับก็
แม่น
ไปครับเดี๋ยวก็สิผมสิจอดรถไว้นี่แล้วก็สิขึ้นรถเพิ่นไปเพราะว่าฝนตกไปบ่ได้ <laughs> อ๋อ ก็ได้มาแล้ว เซโนมันเป็นจั่งใดเซโน
ไปว่าเซโนแห้งบ่ได้แห้งเด้อนี่น้ำแต่ว่าเซโนบ่มีน้ำก็จะว่า
<laughs> อืม เออ เออ บ้าเห็นแต่ว่าแล้งๆจั่งซี้ก็หน้าฝนก็คักอยู่เดะเนาะน้ำก็ได้จักมันมาแต่ไส
แม่น
ผมก็จอดรถถิ้มไว้นี่เลยครับปั๊มปตท. <laughs> เพิ่นชวนกินข้าวกินน้ำว่าซั้นเบิ่งเรือนเบิ่งซานจักหน่อยเพิ่นว่า
อืม เด้อ อืม เออฝนตก
ทุกๆคนครับตอนนี้ก็มาจอดอยู่หม่องเอ่อขายปิ้งไก่เซโนครับเต็มเลยร้านปิ้งไก่ไอ้จอยเพิ่นก็ไปสั่งปิ้งไก่อยู่ <laughs> มาเซโนต้องได้กินปิ้งไก่เซโนเด้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลย ไปสั่งให้กินครับอาหารหมู่เพิ่น ก็ เดี๋ยวก็ท่าเบิ่งท่าติดตามชมครับเพิ่นจะพาไปกินข้าวกินน้ำครับนี่แหละครับก็เป็นน้ำจิตน้ำใจเป็นไมตรีเป็นมิตรภาพของเอ่อพี่น้องทางสปป.ลาวครับคันได้พ้อรู้จักมักจีเพิ่นก็มักสิแบบว่าชวนไปเรือนไปซานนะไปกินข้าวกินน้ำอะนะเพิ่นว่า ฮักแพงแก่นกันเพิ่นว่า นี่ครับรถโดยสารรถผ่านไปผ่านมาก็จะจอดแวะซื้อตลอดครับ ขึ้นเป็นของขึ้นชื่อนะครับขึ้นชื่อที่สุดเลยในเมืองเซโนนี่ครับต่อไปบรรยากาศแบบนี้อาจจะบ่เห็นก็ได้นะครับทุกคนครับ มันเพราะว่าเขาอาจจะ เอ่ออาจจะย้ายอาจจะเปลี่ยนไปนะครับอาจจะบ่ให้ขายข้างทางก็ได้เพราะว่าเห็นเห็นเขาเริ่มเฮ็ดแล้วครับเฮ็ดเฮ็ดทางหลังนะ เฮ็ดเป็นตึกเป็นอาคารทางหลังอาจจะเปลี่ยนไปขายอยู่ทางหลังนั่นก็ได้ครับทุกๆคนครับ อืม นี่ครับกับข้าวเฮาก็สิมี
อืม
นี่แหละครับปิ้งไก่เอ่อเซโน
ไก่ปิ้งไก่เชโน่
เอออันนี้ก็ตำบักหุ่งเซโน <laughs> กับข้าวเหนียวครับทุกๆคนครับ
กินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนี่นะครับถือว่าเป็น
กินข้าวนำกันเด้อ
จักสิว่าจั่งใดเนาะก็เป็นบุญซะไปเนาะเดี๋ยวมาพบมาพ้อเดี๋ยวมามีคนต้อนรับครับก็มาผู้เดียวครับก็จักสิว่าจั่งใดก็อยู่ดีๆก็เพิ่นก็ทักก็ทายกันมาเรื่อยๆเพิ่นก็
อืม อืม
มาได้ไปเห็นกันแต่ผ่านเซโนเพิ่นก็เอิ้นมากินข้าวกินน้ำครับทุกคนครับก็ มากินนำกันเด้อครับเด้อมาเด้อ
ครับ กินลูกตั้งกิน เฮาได้แล้วแล้วอันนี้เข้าปากนี่
หือ
บ่ได้กินจะได้แต่เขาอืม
บ่ให้กินบ่ อืมต้อง
สำอันนี้เข้าแล้ว
ต้องรองท้องก่อนนะ
บัดเช้าพุ่น
จึงกินได้
บัดเช้ากินตัวนี้เลย
อืม
หาแล้วบาดนี่เขาเขาล้น
อืมจั่งหากินจั่งไปนอนบ่เนี่ย
เขาล้น
อืม
เขาล้นกินเด้
ต้องรองท้องก่อนแหล้ว
แต่พอมันอืด
แม่นบ่
อืดเท่านั้นเขากินบ่ได้
หาหมอก็ไปอยู่แหล้ว
วะ
อืมก็ไปเบิ่งหมอก็บ่มีหยังก็สมบูรณ์มีลูกหลายเลย
ก็เห็นบ่ได้สักเจ้าซ้ำไปรถเริ่มขายรถเอา
เป็นสิเป็นคนดัง
แกะสิแกะอืมคนดัง
คนดังได้
ลูกชาย
ฮะครับทุกๆคนครับก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็กินน้ำชากันเล็กๆน้อยๆครับทุกๆคนครับ
อืม
ไอ้จ้อยเพิ่นก็เอาปิ้งแบ้มาสู่กินครับนี่นะครับมิตรไมตรีน้ำจิตน้ำใจ
เห็นซะ แม่น
<laughs> มาพ้อกันเทื่อแรกเทื่ออันนี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเพี้ย
ต้อนรับดีขนาดครับทุกๆคนครับ
เดี๋ยวเพี้ยเด้อนี่
คันแม่นเสียงเว้าอยากนัวจักหน่อยก็เป็นธรรมดาเด้อครับเด้ออู้เพลียบ่ฮะ
เจียวเพี้ยได้ดิ
เพลียแบ้เลยครับ
แม่น
อื้อ
ขมอำลำเลยแหละ
อื้
ถูกใจเลยแหละ เจียวเพี้ย
แบะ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  ใส่แบ้เฮานี่บ่
ไม่เลยใส่เบี้ยมาเกี่ยวกับตีนหอม้
โอ นี่ๆ
แซ่บ
ใส่ใส่เกี๊ยวตีนครับทุกๆคนครับ
แม่นแซ่บ
เออนี่เขาจะเอาใส่มาพันๆๆเขาก็สิปิ้งเนาะ
แม่นหอมได้
ปิ้งแบะใส่เกี๊ยวตีน
นี่ไป แซ่บลาบ
อืมได้การได้การได้การ
เออจักแบะไปหลายเพิ่น
เอาได้เขาเลย
อืมเอาๆยันๆแก้มซะก่อน
หิวเขาได้
โอ้ยถ้าเทียบหาไปหนึ่งเขาเห็ดกินซอยเห็ดแล้วแล้วโอ้ยเมื่อก่อน
เมียจะใช่ไหมเท่าเทียบบ่
คำ เออ
เออไม่เท่าเทียบ
เพื่อนเขาอีหนู
เมื่อแรกเขาจีไปเขาก็ได้ไปมู่วุ่นเขาได้
เออ
บ่ไปบ่ได้บ่อื่นเมื่อว่าสิเมื่อบ้าน
โอ้ยดีมีแฮง
อ่ะ
เออเออเออ
อืม
ไม่คิดนอกใจแม้มีโอกาส
เข้าใช้นอกบ้านนี่เนาะเสียบบ่เนาะบ่เก่าบ่
แต่หารู้ไม่ว่านั่นเป็นแรงกรรมที่เคยทำไว้ มนต์จิตดลใจให้หลงรักคนผิดอย่างถอนตัวไม่ขึ้น
เขายอมเขาบ่เห็นเห็นทิศทางบ่นะ ตัดเอาเด้อตัดวิดีโอเด้อ
ยิ่งรักมากก็ยิ่งทุกข์มาก
<laughs>
ตัดวิดีโอเด้อเด้อ
ทำให้เจ็บตอนกำลังรักสุดหัวใจ
เด้
เป็นจังหวะที่กรรมจัดสรร
อันนี้เป็นทางเข้าแท้ๆแม่นบ่นี่
ทางเขาเฮือนเขาน่ะ
อ้างเขาแท้ๆ
บ่เขาเขาคือบ่เฮ็ดให้
เขาหา จักเขาบ่เฮ็ดเองเขาเขามันก็ขึ้นกับบุคคลเขา
มัน แบบส่วนบุคคลนะบ่แม่นรวม
อ๋อมันบ่แม่นหลวง
บุคคลใด บ่ใดเขาเฮ็ดบุคคลเขามีคนมาดอก
เป็นบุคคล อ๋อ
นี่เฮือนบุญน่ะนี่
บุญติ
ตัวไปเอาเบียร์ใช่หรอ
อืมอืม
แล้วเราก็พูดออกเลย
อืมก่อน
นี่แกให้อีพ่อนี่
แกะเร็วแกะเร็วเดี๋ยวถ่ายคลิปเด้อ
แกลูกแก
อืมอา
แก ให้อีพ่อ
เอาเอาออกมาบัดนี้
หลานก็ใช่บ่
อืม
เอาเครื่องนี้ก็ใช่
อืม
แล้วก็ติดตามเลยแล้วก็บักเบิ่งพวก
มา
เขาจะเห็นอยู่เห็นกินนะ
ก็
อืม
บ่มีแล้ว
เรียกอาจารย์
แล้วสิย่างไปเอาให้เจ้า
ขออาจารย์
เออไม่เอาหรอกแกคุณคอยอยู่
เขาบ่มีจานเออจะยาเอาไหมอืม
อย่าไปติด
ไปกันมาแล้วเอามาดิ่งๆมาแล้วก็บอกอยู่มือ
เอาโต๊ะนี้เป็นยังไง
มามาลงมานั่ง
ถามเขาดูถามเขาดู ไทยแบบมาสามถุงลงโทรศัพท์เลย
ตาอันนั้นเนี้ย
เจอเขาวัดอีกบัดนี้
อืม
เขาวัดอีกมันเป็นหุบมันเป็นหุบอัน หุบมันเป็นหุบศอกเลย
อืม
หุบศอกเลย
ว่าหน้าฝนสิไปจั่งใดวะ
โอ้
ก็สิไปแนวนี้แหละเนาะ
น้ำท่วมเต็มเบิดน้ำมันนี่
แม่นบ่ เราก็สิค่อยไปนี่แหละเนาะหน้าฝน
เสี่ยวทองแดงซื้อออกเบิดนอดดินนี่บ่
อืม
นอดพี่
ทางรถอันนี้แล่นสวนกันบ่ได้เดะ
บ่ได้แล้วจอดแล้ว อึบอึบอึบ เฮ้ยมื้ออื่นจะลงบอกบอกเวทเดี๋ยวบ่พรปล่อยเบ้เลย
มันบ่ปล่อยไว้ไปได้ดอก
บ่ได้บอกโลด จะตื่นขึ้นมาจะลงไปบอกมันหน่อย เล็กขอบอันนี้ดิขอบประตูเล็กอันนี้
แม่นบ่ เออ เสามันล้มเนาะ ขอบประตูมันล้ม
ขอบประตูลมมันแตก
นี่ เปิดเบิดมื้อเบิดคืนเนาะ
เปิดคืนจะสี่ชั่วโมง
แสดงว่ามัน มันมีรถผ่านมาตลอดแม่นบ่นี่
แมนกลางคืนก็รถจอดเต็มนะมันนี่
โอ้เขาสิมาจอดเนาะนี่ๆๆคือนี่คือจั่งซี้เนาะ
เลยมาแต่เวียงจัด
เขามาแต่เวียงมาหยังเนาะ
แมน แมนมาแต่เวียง
นี่ครับทุกคนครับรถ
มาแต่เวียงมาแต่ปากเซแต่
รถจะมาแต่เวียงครับนี่ โอ้ มันเป็นท่า ท่าพักรถเลยเนาะ
แมน
มาแต่เวียงมาหยังเบิ่งเต็มเลยอะ
มาแต่เวียงอัตตปือเซกองสารวัน
เขาก็แวะซื้อกินซื้อหยังเนาะ แวะเข้าห้องน้ำห้องในพักรถพร้อม โอ
สิ้เข้าอยู่ที่อื่น
เซโนนี่ก็เป็นเมืองท่าเลยเนาะ
เมืองทางผ่านเลย
ทางผ่านพักรถพักหยังเลยเนาะ
ไปไทยไปเวียดไปจีนไป
อื ม
ยังมันมันผ่าน
มามาจากใต้ก็ต้องขึ้นจากนี่
แม่นต้องผ่านเลย
มาจากเวียงสิลงใต้ก็ต้องผ่านนี่
แม่น
เออ
โรงแรมอุทัยพาโซ
อุทัยพาโซ
อ๋อแต่มันก็ส่งคืนแห้งแต่นี่
คืนเท่าใด สองแสนนี่บ่นี่ อ่ะครับทุกๆคนครับก็ตอนนี้มา อ่า อยู่โรงแรม อุทัยพาโชคบ่ โรงแรมอุทัยพาโชคเนาะ เมืองเซโนครับ แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวครับทุกคนครับ ก็อ้ายไชเพิ่นก็ <laughs> พามา <laughs> ไกลจักหน่อยครับทุกๆคนครับ <laughs> ย่างเอา <laughs> ก็ห้อง ห้องแอร์ครับผมพักห้องแอร์แสนซาวครับ แต่ว่าห้องพัดลมนี่บ่มั่นใจว่าเท่าใด แต่ว่าน่าจะ <laughs> บ๊ายบายว่าซั้น <laughs> ห้องพัดลมนี่น่าจะถูกกว่ากันครับทุกๆคนครับ แล้วก็ห้องเทิงๆอะที่เป็นตึกสองชั้นก็น่าจะแพงขึ้นครับ อาจจะแพงขึ้นครับ แต่ส่วนมากมันเป็นหน้าร้อนคนจะมาพักห้องแอร์หลายครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศโรงแรมใหญ่แรงครับทุกคนครับ พอสมมาพาควรอยู่ครับ เพราะว่าโรงแรมก็หลายเดะ เมืองเซโนนี่เป็นเมืองเศรษฐกิจครับ เป็นเมืองเศรษฐกิจหลักของ อ่า สปป.ลาวอีกเมืองหนึ่งครับทุกๆคนครับ อ้ายเพิ่นเว้าให้ฟังว่า ห้องพัดลมนั่นเจ็ดสิบพันครับ คันเป็นห้องสองชั้นนั่น แสนแปด
แม่นแสนแปด
ห้องแอร์คือกันเนาะแสนแปด
แม่นแหละ
แต่ว่าตัวนี้ก็แสนซาว
แสนซาว
ก็ถือว่าโอเคครับ ถ้าแม่นว่าเป็นอยู่ไทยนี่ก็สิประมาณสักห้องนี้ก็บ่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทครับ
บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอด
<laughs> ฮะ
ว่าคันละว่า
อะไร
บ่
สอง
บ่คันอยู่ไทย
เราเว้าอยู่ไทย
โอ้เออ
คันอยู่ไทยนี่บ่ต่ำกว่าห้าร้อยแน่นอน เบิ่งสภาพห้องครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมก็รีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ แต่คลิปนี้ก็นี่ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้านายเพิ่น <laughs> อ้ายชายครับไอ้จอยกับอ่าเอื้อยดาวครับ
ครอบครัว
อืมกับครอบครัวกับลูกๆกับอีนาง
นี่นะ
<laughs> อีนาง
เวชุบได้หน่อยเวชุบ
เออ ไปไปที่นี่ก็ขออนุญาตก็เดี๋ยวเก็บของเก็บเครื่องเก็บของเดี๋ยวผมก็จังก็รีวิวห้องให้เบิ่งแล้วก็ปิดคลิปกันในห้องครับให้อ้ายเพิ่นเมือซะก่อนเดี๋ยวปิดคลิปผู้เดียว <laughs> ขอบอกขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆที่พาไปงานบุญ
อืม
อืมตั้งแต่เที่ยงพุ่นเนาะเฮาเนาะ
แม่น
กินกระดอกกระเดี้ย
แต่สิบเอ็ดโมงพุ่นน่ะ
<laughs> จนเจ็บหัวแล้วครับตอนนี้ ห้องราคาแสนซาวครับทุกคนครับแสนซาวก็ประมาณสักสองร้อยสี่สิบบาทครับแสนซาวพันกีบครับกับที่นอนกับแบบนุ่มๆแบบดีเลยครับ สะอาดแล้วก็แบบยังใหม่อยู่เลยนะยังใหม่อยู่เลยครับ แบบดีครับแล้วก็มีแอร์มีพัดลมอย่างเมื่อกี้อย่างที่เห็นแล้วก็มีทีวีครับแล้วก็น้ำสองขวดแล้วก็กระดาษทิชชู่ยาสีฟันแปรงสีฟันแล้วก็ยาสระผมพร้อมครับ แบบดี ห้องน้ำก็แบบโอ้โหสุดยอดมากนี่ห้องน้ำก็แบบดีครับ ใหญ่มากน้ำอุ่นอย่างดี พัดลมระบายอากาศชักโครกครบครับ ให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับ คนที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับทุกๆคนครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอบคุณทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ